ตัวอย่างแรกนะคะ เราไปดูเลโก้กันค่ะ หลายๆ คนคงรู้จักนะคะว่าเลโก้ก็คือของเล่นที่เป็นตัวต่อ หัวใจสำคัญของเลโก้ก็คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วเขาก็พยายามบอก positioning ของแบรนด์เขาชัดเจนนะคะว่าเขาคือตัวต่อที่ทุกคนทุกวัยสามารถเล่นได้ สามารถมีส่วนร่วมกันได้ค่ะ แล้วก็เป็นของเล่นเพื่อความคิดสร้างสรรค์ด้วย ทีนี้จะทำยังไงให้คนสามารถอยากเล่นเลโก้ได้เรื่อยๆ ตลอดเวลา การสร้างการเล่าเรื่องเพื่อให้คน engage มาสู่เรื่องราวของสินค้าเขาก็สำคัญค่ะ เพราะนั้นเลโก้เนี่ยก็มีทำเป็นตัวต่อธรรมดา ในขณะเดียวกันก็มีตัวต่อที่เป็นตัว character ซึ่งเป็นของเลโก้เอง เลโก้ก็บอกว่านั้นทำสำหรับคนที่ยังไม่เคยต่อตัวต่อเลโก้แต่อาจจะชอบหนัง ก็เลยทำเลโก้ Movie ออกมาค่ะ เพื่อที่จะได้ให้คนที่ดูหนังได้สนใจว่าเอ้ยเลโก้เอามาทำเป็นหนังเป็นอย่างไร ซึ่งในการทำเป็นหนังเนี่ยมันก็แค่จบแค่โรงหนังถูกไหมคะ เขาก็คิดต่อว่ามีกลุ่มที่เป็นเด็กๆเนี่ยที่เล่นเลโก้เขาดูหนังแล้วก็อาจจะอยากดูอย่างต่อเนื่องว่าตัวการ์ตูนไปทำอะไรอีกบ้าง เขาก็ทำมินิซีรีส์ที่เป็นการ์ตูนเลโก้เนี่ยค่ะ โดยจับมือกับ Cartoon Network แล้วก็ทำให้มีออกได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ เด็กๆก็สามารถติดตามต่อได้ มีไปทำคอนเทนต์ลงบนออนไลน์ที่เราสามารถ search ใน YouTube แล้วก็ดูได้อีกเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าถ้าลำพัง character ของเขาอย่างเดียว มันก็อาจจะเจาะกลุ่มที่ไม่สนใจยังไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่านั้นเขาเนี่ยจะเล่าเรื่องเลโก้เขา โดยการไปจับมือกับหนังดังๆค่ะ แล้วก็เอาตัวละครเอาเรื่องราวในหนังนั้นเนี่ยมาเล่าเรื่องผ่านเลโก้ เช่น Jurassic Park หรือว่า Marvel Avengers หรือว่า DC พวก Batman Superman ก็ถูกเอามาทำเป็น character ให้เลโก้ได้ใช้งานค่ะ แล้วคนก็ที่เป็นแฟนหนังเนี่ยดูหนังเสร็จก็ไปซื้อเลโก้เล่นได้นะคะ เหมือนกับเป็นเวอร์ชั่นที่เราสามารถมาต่อ แล้วก็ออกแบบเรื่องราวของหนังที่เราดูของตัวละครที่เราชื่นชอบในแบบของเราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเรา search เข้าไปใน YouTube เนี่ยเราจะเจอเยอะมากค่ะสำหรับแฟนๆของคนกลุ่มนี้ที่มาแกะกล่องเลโก้เองเอามาต่อมาทำ stop motion ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า fan content เกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเลโก้ทำอะไร เลโก้ก็ใช้โซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกว่าสำคัญมาก ๆ ในการที่เราจะทำ transmedia โซเชียลมีเดียคือพื้นที่ที่ทำให้คนเนี่ยมาพูดคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกัน มาเจอกันในพื้นที่ที่ชอบเหมือนกัน คนที่มาอยู่บนโซเชียลมีเดียของเลโก้เนี่ยเขาไม่ได้มาดูนะคะว่าเลโก้ออก product ไหนมาราคาเท่าไหร่ แต่เขามาต่อเลโก้กันค่ะ แล้วเขาก็มาแชร์ให้คนอื่นเห็น มาแลกเปลี่ยนกันว่าฉันต่อเป็นนั่นเป็นนี่ได้แข่งกัน challenge กัน ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ก็รวมเป็น community แล้วทุกคนก็จะมีความสุขกับการได้ต่อเลโก้ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เห็น พอทำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ คนอาจจะอยากที่จะ immerse เข้าไปสู่ในโลกของเลโก้แบบที่เราสัมผัสมันได้ด้วยตัวเราเอง มีตัวละครที่เราปฏิสัมพันธ์กับมันได้ เขาก็ทำสิ่งที่เรียกว่าสวนสนุกขึ้นมาค่ะ ที่เรียกว่าเลโก้แลนด์ทีนี้ถ้าเราเดินเข้าไปในเลโก้แลนด์ก็เหมือนอารมณ์เดินเข้าไปในดิสนีย์หรือยูนิเวอร์แซลนั่นแหละค่ะ ที่เราสามารถที่จะเห็นของเล่นเลโก้ของเรามีชีวิตชีวาเป็นเครื่องเล่น เป็นตัวการ์ตูนที่เดินไปเดินมา เป็นเครื่องเล่นที่เราสามารถไปปฏิสัมพันธ์ได้ หรืออยากจะต่อเลโก้อยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีใครว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถทำให้เขามีประสบการณ์ร่วมมากยิ่งขึ้น อินกับตัวต่อเลโก้มากเพิ่มขึ้น ใช้ comics book ใช้ Activity Books ใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็มีการทำเกมด้วย การเล่นเกมเป็นการ challenge ให้คนเอาตัวละครเนี่ยมาสามารถทำกิจกรรมต่างๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเล่าเรื่องด้วยตัวเองได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ทำให้คนที่ชอบเล่นเลโก้และคนที่ชอบเล่นเกม คนที่ชอบดูหนัง สามารถเข้ามาสู่โลกของเลโก้ได้ และขณะเดียวกันก็มีความผูกพันที่จะเดินทางจากคอนเทนต์ที่ 1 ไปคอนเทนต์ที่ 2 แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคะ เราอยากซื้อเลโก้เล่นค่ะ อีกตัวอย่างค่ะ หลาย ๆ คนคงรู้จัก Airbnb ใช่ไหมคะ แพลตฟอร์มที่เราสามารถเข้าไปจอง สามารถเข้าไปเลือกที่พักในแบบของเราได้ โดยที่พักเนี่ยก็จะเป็นที่พักซึ่งคนเนี่ยเอาบ้าน เอาห้อง เอาคอนโดของตัวเองมาปล่อยให้คนอื่นเช่าอยู่ค่ะ Airbnb ธุรกิจเขาเป็นแบบนั้นค่ะ แต่การที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกสนใจ แล้วก็อยากเลือก Airbnb แทนที่จะไปเลือกโรงแรมที่เขารู้จักหรือมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยทำไม สิ่งที่ Airbnb ทำก็คือเล่าเรื่องค่ะ แต่เขาไม่ได้เล่าเรื่องว่า Airbnb ดีอย่างไรนะคะ เขาเล่าเรื่องจาก community ของคนที่เอาห้องมาให้คนอื่นเช่าค่ะ ให้คนที่เป็นผู้ปล่อยเช่าเหล่านั้นน่ะได้เล่าเรื่องของตัวเอง และที่สำคัญก็คือเล่าเรื่องของชุมชนบริเวณที่ Airbnb นั้นตั้งอยู่ค่ะ เพราะความพิเศษก็คือว่าบางครั้ง Airbnb เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชน ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยคิดก็ได้ว่าคุณจะไปพักในที่แบบนั้น หรืออาจจะไม่มีใครรู้พื้นที่นั้นลึกซึ้งเท่ากับคนที่เคยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยให้คนเหล่านี้มาเล่าเรื่อง community ของตัวเอง ผ่านเว็บไซต์ ผ่านพื้นที่ของ Airbnb ค่ะ แล้วในแต่ละรอบปีเนี่ยก็จะมีการรวมเรื่องที่น่าสนใจเหล่านี้มาทำเป็น magazine ค่ะ ที่ปริ้นออกมาอย่างสวยงามเลย แล้วคนก็สามารถเอาไปดูได้เหมือนเป็น guidebook เลยอะค่ะว่าเราจะไปพัก Airbnb นี้แล้วเราจะเที่ยวตรงไหนหรือ สัมผัสประสบการณ์ที่น่าสนใจอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะ นอกจากนั้นเนื่องจากว่ามันก็จะมีข้อถกเถียงในบางประเทศค่ะว่าเราจะมี Airbnb ดีไหม จะดีกับธุรกิจท่องเที่ยวจริงหรอ กระทบตรงอื่นไหม Airbnb เนี่ยเขาก็ไปทำการเล่าเรื่องโดยการที่ไปทำวิจัยค่ะ ในเชิงธุรกิจ ในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงเศรษฐศาสตร์ เพื่อหาคำอธิบายว่าการที่มี Airbnb อยู่ในเมืองของคุณน่ะมันมีผลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็การท่องเที่ยวได้ในลักษณะไหนบ้าง แล้วก็เล่ามาเป็นเรื่องราวทำให้คนเห็นว่าเฮ้ย Airbnb สามารถเป็นส่วนหนึ่งของ community ของสังคมเราได้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังใช้เรื่องเล่าผ่านโซเชียลมีเดียที่หลากหลายนะคะ แต่โดยหลักๆก็คือใช้เรื่องเล่าที่มาจากคนจากชุมชน เพื่อทำให้คนรู้สึกว่าอยากมาพักที่นั่น เพราะอยากสัมผัสประสบการณ์ของพื้นที่จริงๆค่ะ